ครับสวัสดีครับวันบ่ายนี้ลุงวันขับจักรยานปั่นจักรยานมาเที่ยวตลาด ปัว นะก็ก็เลยขาผ่านมาก็เลยแวะไอ้ตรงกำแพงกำแพงเมืองวรวรนคร มาแวะถ่ายรูปถ่ายอะไรเรื่อยเปื่อยนะลุงวันปั่นจักรยานมานี่ไม่ได้รีบนะก็นี่แหละ <laughs> ก็ มาเรื่อยเฉย ตรงด้านบนเนี่ยด้านบนเหนือกำแพงเนี่ยก็จะเป็นวัดวัดเบงสกัดนะก็จะ เป็นวัดเก่าแก่ตั้ง อายุกว่าเจ็ดร้อยปี ตั้งแต่ครั้งสร้างวรนครใหม่ๆ วิธีการเที่ยวเมืองปัว แบบชิลๆอีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้รถจักรยานเที่ยว ที่เมืองปัวนี่ก็มีที่เช่าจักรยานนะ ก็ลองดู ร้านต่อเจริญยนต์ซึ่งเป็นร้านพวกกันนะเป็นชมรมจักรยานปั่นปั่นปัวนะก็ก็ได้นะก็ เมื่อก่อนนะเคยมีน้องบางคนมาถามว่าเช่าวันเท่าไหร่ เขาก็เช่าวันละร้อยเองนะเมื่อก่อนนี้เขาเช่าปั่น นะก็ ก็ถือว่าโอเคนะเป็นการ ได้เห็น วิวทิวทัศน์ ชิวๆ ดีฟาดีฟาชะโงกทัวร์ นะครับนี่อันนี้ก็ตรงนี้เป็นกำแพงข้างบน ข้างบนก็เป็นกำแพงเก่าแต่เขามาบูรณะใหม่ก็กลายเป็นที่จุดชมวิวกลายเป็นที่เช็คอิน นะด้านด้านบนนู้นก็จะเป็น เป็นวัด นะวัดนี้เก่าแก่ชื่อว่าวัดเบงสกัด ป่วยอายุจะ เกินเจ็ดร้อยปี นะก็ อันนี้ก็ขอเชิญชวนกันนะวันนี้ลุงวันมาซื้อเต้าถึง ที่ตลาดก็เลยแวะเยี่ยมชม ก็ดูวิวก็สวยงามใช้ได้ ปกติลุงวันไม่ไม่ได้คือคนชอบกินอะไรจุกจิกจุกจิกนะแต่ว่าบางทีพอเย็นมาก็โหยเหมือนกันนะก็เลยมาซื้อ เต้าถึงให้แม่บ้านนะแล้วก็ เป็นการปั่นจักรยานไปในตัวด้วย นี่เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ร้านต่างๆนี้ก็จะมีสแกนจ่ายนะเพราะว่าเขาก็สะดวกดี นั้นจริงๆแล้วลุงวันได้เคยฟัง ญี่ปุ่น นักท่องเที่ยวญี่ปุ่นคนหนึ่งนะเป็นยูทูบเบอร์ ชื่อดังเหมือนกันแหละนะสำหรับในเมืองไทยนะก็พูดไทยได้ดี เขาบอกไอ้การสแกนจ่ายเนี่ย ของประเทศไทยเนี่ย ทุกวันเนี่ยจะเป็นรองอยู่ก็แค่เมืองจีนนะ เพราะว่าการไม่พกเงินสดนี่มันก็ดีไปอย่างหนึ่งนะ มีเงินในบัญชีบ้างมีเงินในบัญชีแล้วก็ไว้สแกนจ่ายไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาจี้มาปล้นหรือไม่งั้นทำหล่นหาย แต่ก็ต้องระวังให้ดีนะ บางทีโทรศัพท์โทรศัพท์หายไปก็ไม่มีตังค์ซื้อข้าวซื้อของเหมือนกันนะ ก็ก็ต้องระวัง นะสะดวกสบายนะ ญี่ปุ่นนี่เป็นประเทศที่เจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเนี่ยแต่ระบบการจ่ายเงินด้วย ด้วยมือถือเนี่ยการจ่ายเงินด้วยแอปพลิเคชันเนี่ย นะ ยังไม่เทียบเท่าจีนก็คือยังไม่ทันสมัยขนาดนั้นในในจีนนี่จะฮิตมากร้านเล็กร้านน้อยเอ่อร้านขายผักย่อยๆข้างถนนเขาก็มีสแกนจ่ายนะ นะเดี๋ยวนี้ในตลาดบ้านเราก็ส่วนใหญ่ก็มีนั่นแหละนะใครถ้าใครไม่มีเงินสดหรือไม่ลืมพกเงินสดหรือกดเงินสด ก็ใช้สแกนจ่ายได้เอาก็ยังดีนะบางคนได้ไปกดเงินสดถ้าเป็นต่างสาขาถ้าของธนาคารนี้ก็ต้องเสียเงินนะยี่สิบห้าบาทยี่สิบบาทก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าสแกนจ่ายนี้เราก็ไม่ต้องเสียไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมไม่ต้องเสียค่าอะไรลุงว่าลุงวันว่าสะดวกดีนะ เส้นทางเส้นนี้ จะไปนู่นได้จะไปเอ่อเอ่อบ่อเกลือได้จะไปถ้าขึ้นถนนหมายเลขสามได้จะไปบนดอยได้อะไรเงี้ยไปสปันไปสเปินก็ก็ได้ นะก็เมื่อสมัยก่อนนี้เมื่อสี่สิบปีก่อนนี้ไม่ไม่ แถวนี้ไม่ค่อยมีบ้านคนนะ นะก็แนวการพอการเวลาผ่านไปสี่ห้าสิบปีโอ้โหบ้านคนมากมายก่ายกองแต่ก็มันก็เป็นความเจริญนั่นแหละแต่ไม่รู้ ประชากรก็หนาแน่นขึ้นแล้วก็มีธุรกิจมากขึ้น ไอ้เทนนี้ก็เลยกลายเป็นที่สัญจรของรถลาโอ้โหเยอะมาก และก็ ถ้าใครจะไปโรงพยาบาลเส้นนี้ก็จะถึงโรงพยาบาลประมาณสัก กิโลกว่าๆก็ถึงโรงพยาบาลแล้วโรงพยาบาลจะอยู่ขวามือ นะครับ ไปตรงนี้ขวามือก็จะเป็นโรงเรียนวรนครเมื่อก่อนเนี้ย ตอนที่เราแตกลบกันแล้วก็มี ผู้อพยพจากลาวนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวไทยเอ้ยชาว ชาวม้งนะในลาวก็อพยพมาอยู่นี่เต็มเลยสมัยก่อนก็จะมี สร้างศูนย์อพยพกันต่อมาก็จะย้ายที่อพยพของคนลาวเนี่ยไปที่ศูนย์อพยพน้ำยาว นะก็เมื่อหลายปีก่อนประมาณปี เอ่อพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ดเนี่ยประมาณนี้ การปั่นจักรยานไปทำงานหรือปั่นจักรยานไปซื้อของในบ้านเรานี่ไม่ค่อยไม่ค่อยนิยมนะเพราะว่าหนึ่งอาจจะด้วยรถเยอะสอง อาจจะอากาศร้อนนะเราก็ไม่ชอบปั่นกันแต่ถ้ามาปั่นเยอะๆนะเราก็ประหยัดน้ำมันไปได้เยอะนะและอีกอย่างเป็นการออกกำลังกายไปในตัวด้วย ในต่างประเทศเนี่ยเขาจะทำแทร็กไว้สำหรับเดินหรือสำหรับปั่นจักรยานควบคู่กับไปควบคู่กับถนน หลักถนนรถนะและพอวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยลุงวันจะเห็นคนที่เขาไปตลาดเนี่ย ถือกระเป๋าถือเป้ แล้วก็เพื่อจะไปใส่ของในเมืองอย่างขาประมาณสักหกลุงวันเคยเดินนะจากมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยไปตลาดเนี่ย ไปในเมืองเนี่ยก็ประมาณสักเจ็ดโลแปดโล ก็จะมีคนเดินกันขากลับเขาก็ นั่งรถเมล์กลับนะก็จะเป็นวันเสาร์ที่นี่จะคนเยอะทั้งปั่นจักรยานทั้งเดิน แต่บ้านเราเนี่ยเส้นทางจักรยานที่ควบคู่กันไปทางถนนรถเนี่ยจะน้อยจะไม่ค่อยมีเพราะว่าอาจจะด้วย ท้องถิ่นนี้ยังไม่ได้เห็นความสำคัญของเส้นทางจักรยานหรือเส้นทางเดิน ปกติในเมืองนอกนี่เขาจะทำเป็นแทร็กนะ แทร็กเดินแล้วก็จะมีเขียนไว้ทุกๆร้อยเมตรอย่างเช่นหนึ่งร้อยเมตรสองร้อยเมตรสามร้อยเมตรพันห้าร้อยเมตรอะไรเขาเขาก็จะเขียนไปเรื่อยๆทุกคนก็จะรู้ว่าโอ้วันนี้กูเดินมาได้เท่าไหร่แล้ว แต่ของเมืองไทยนี้ยังยังน้อยนะลุงวันยังไม่เคยเห็นที่ไหนนะ หรือก็อาจจะมีแล้วแต่ว่าเราเราอาจจะยังไม่เห็นก็ได้นะแต่สิ่งที่ลุงวันชอบก็คือที่จังหวัดตาก เขาจะมี เลนจักรยานไว้นะให้ให้นักปั่นปั่นแล้วก็รถเนี่ยลุงวันชอบเขานะรถเขาเขาไม่ไปจอดคร่อมเลนนะ แต่มีหลายจังหวัดเขาทำเลนจักรยานไว้แต่รถยนต์ก็ไปจอดแล้วบางทีมันก็อันตราย นะก็ถ้าบังคับใช้กฎหมายจริงๆแล้วมันก็สะดวกนะ แต่ว่าก็นั่นแหละนะมันขึ้นอยู่กับท้องถิ่นจะจัดการกันยังไงเพื่อให้ความสะดวกสบายแก่คน ช่องทางเดินหรือช่องทางจักรยาน ก็ได้แต่ฝันไปนะสักวันหนึ่งก็คงจะมีแหละ สำหรับการปั่นจักรยานนั้นบ้านเรานี้ยัง ยังถือว่าน้อยนะถ้าเทียบกับจำนวนประชากรแล้วก็เทียบกับกิจกรรมที่จัดขึ้นแต่ละปีนะ แล้วก็ ก็อาจจะเป็นที่เหมือนไฟไหม้ฟางสมัยก่อนนะแต่ว่าเมื่อช่วงที่แดดปั่นเพื่อ เอ่อ เขาชื่ออะไรนะ Bike for Dad โอ้โหช่วงนั้นจักรยานขายดีมากแล้วผู้คนก็หันมาปั่นมากนะแล้วก็เอ่อ Bike for Mom นะแล้วก็คือช่วงนั้นก็ดีนะผู้คนก็ปั่นจักรยานพอ พอนักปั่นนักจัดกิจกรรมไม่ได้เอ่อไม่ได้ทำต่อเนื่องเนี่ยมันก็ค่อยๆซาเป็นไฟไหม้ฟางไปแต่ว่าจริงๆแล้วจักรยานนี่ลุงวันว่ามีประโยชน์นะก็คือหนึ่งเราไม่ต้องเสียน้ำมัน อ่าไม่ต้องชาร์จไฟฟ้า แล้วก็ปั่นได้มันบำรุงรักษาจักรยานดีๆให้มีความปลอดภัยจะเบรกเอยอะไรเอยเงี้ยเราก็สามารถจะ ปั่นไปได้ทุกที่นะ ช่วงหลังๆมาเนี่ยลุงวันจะปั่นจักรยานเยอะ
เซเว่น ถนนสายนี้มีเซเว่นสองแห่ง
นะถ้าไปตลาดก็แบบเนี้ยลุงวันก็ไป
หน้าโรงพยาบาลแห่งตรงนี้แห่งคนเยอะอันนี้เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช้จักรยานไปได้ ตรงนี้ก็เป็นตึกสร้างใหม่ สองฟากกันแต่นี้มีตึกราม สมัยก่อนไม่มีคนเลยนะแต่แถวนี้เงียบมาก พอหลังป่าช้ามาแล้วก็โอ้โหแบบ เงียบฉี่เลย แต่ตอนนี้คนเยอะเห็นไหม บ้านช่อง หนาตา มีสินเชื่ออะไร เยอะแยะมาก ทางขวาทางขวามือก็จะเป็นโรงพยาบาลประจำอำเภอ ชื่อโรงพยาบาล โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัว ก็เป็นโรงพยาบาล ขนาดกลางนะ ก็ผู้คนจาก อำเภอต่างๆก็ก็เข้ามารักษานี่นะ ถึงแม้จะมีโรงพยาบาลประจำประจำอำเภอของแต่ละอำเภอก็ตามแต่แต่ว่าเพราะอาจจะเป็น โรงพยาบาลขนาดใหญ่ขึ้น แถวละแวกนี้ร้านอาหารจะเยอะนะตั้งแต่อาหารสำเร็จรูปไปจนถึงร้านอาหารก็ เรียกว่าไม่อดถ้าเกิดอยากจะกินนะแต่ลุงวันมันก็ได้กินอะไรหรอกเพราะว่าหนึ่งที่บ้านทำเองสองแล้วก็พอพอเย็นมาลุงวันก็กินแต่ขนมและไม่ได้ไม่ได้กินในอาหารหลักแล้ว จากบ้านลุงวันที่อยู่นี่ไปถึงตลาดนี่ไปกลับก็ประมาณสักห้ากิโลเมตร ซึ่งก็ไม่ไม่ไกลนะ ปั่นเล่นเดินบางวันลุงวันก็เดินเล่นนะ ตอนเช้าเช้าสักหกโมงเช้าก็เดินไปตลาด แล้วก็ไปซื้อพวกน้ำเต้าหู้ ไปซื้อพวกของกระจุกกระจิกมากินกับกาแฟได้นะ แล้วก็ เอ่อก็สะดวกนะ ก็เดินถือว่าเดินออกกำลังกายไปอะไรไป นะ แต่เป็นหลังๆถ้าแม่บ้านไม่เดินด้วยก็ ก็ใช้จักรยาน จักรยานก็อาจจะขี่เร็วหน่อย ต่างจังหวัดนี่คนแถวนี้ก็จะรู้จักกันหมดนะ ก็จะไม่ ไม่ต้องไปกลัวอะไรเวลาไป ล้มหายตายจากก็แน่ใจว่ามีคนนี้สามารถจะเอามาศพมาส่งถูกบ้านได้นะ ไม่ ไม่ ไม่ต้องกังวลอะไร ก็ ก็ ก็เป็นธรรมดาแหละแถวต่างจังหวัดก็ เขาก็จะรู้จักกันหมดนะ นี่ก็ถึง ซอยเข้าบ้านแล้ว จากปากซอยนี้ก็เข้าไปไม่ไกลนะ ก็มี รถลาบางทีแวะ บางทีเราขับผ่านแล้วบางทีก็แวะทักทายกันก็มี ในซอยนี้ก็จะรู้จักกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือรู้จักทุกบ้าน นะ เอิญกันบ้างอะไรกันบ้าง ทักทายกันไปตามภาษาคนแก่ อันนี้บ้านนี่นี่บ้านพักพวกนะ ก็อยู่ติดติดกันนั่นแหละนะ ระยะหลังไม่ค่อยออกมา เพราะว่าอาจจะป่วยด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย และอันนี้ก็ถึงบ้านเราแล้วนะ เข้าบ้าน เดี๋ยวรถไปเก็บก็จะ อาบน้ำอาบท่านะ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็ได้รอบละ ใช่ไหมตอนนี้ โอ้โห เอ้ เบิร์ด